กราบสวัสดีท่านผู้ชมสายฟรี RoV ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ใน channel
เอ E A A
วันนี้พี่ก็จะมาแจก item code แล้วก็จะมาแจ้งกิจกรรมของทาง RoV ให้น้องๆทราบกันด้วยนะครับ เพื่อมีน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะว่ามันมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อยู่นะ ก่อนอื่นพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe ก็ไปกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันและไปที่กิจกรรมแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
Okay.
เดี๋ยวพี่ค่อยมาแจก item code ต่อจากนี้นะ ไปกันที่กิจกรรมแรกเลยนะ สกินใหม่ลด 85% นะ เป็นสกินของคีร่านะ คาราโนสโคราซึ่ง ปกติแล้วมันขายอยู่ที่ 270 คูปองนะ แต่วันนี้นะมันลดเหลือแค่ 39 คูปองเองนะครับน้องๆ ระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 มีนานะครับ 2564 ถึงวันที่ 10 มีนา 2564 6 วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งหลังจากนี้มันต้องซื้อด้วยคูปอง 270 คูปองเลยนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการซื้อนะว่ามันต้องซื้อจากตรงไหนเข้าตรงไหนนะ จะมี 2 ที่นะ
Okay.
เราเข้าไปตรงร้านค้าก็ได้นะ นี่แล้วมันก็จะอยู่ข้างล่างนะ นี่นะ 39 คูปองคีร่าฮีโร่ที่กำลังโกงที่สุดตอนนี้เลยนะ เล่น rank ทีไรต้องแบนเกือบทุกตานะ ไม่แบนนี่แม่งโดนรวงยับนะ ถ้าคนเล่นเป็น พี่ก็กดซื้อไปเลย ยังไงก็คุ้มอยู่แล้ว แค่ 39 คูปอง ยินดีด้วยคุณได้รับสกินใหม่ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้มาซื้อก็มาซื้อกันนะครับ เพราะกิจกรรมนี้มันมีระยะเวลาจำกัดนะ ไปกันที่กิจกรรมต่อไปเลยดีกว่า
Okay.
นี่นะ ตาอัญเชิญฮีโร่สุดคูลซึ่งกิจกรรมนี้นะมันเป็นการลดราคาฮีโร่นะ จากปกติแล้วมันอยู่ที่ 500-600 คูปองเลยนะ แต่ละตัวเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันลดเหลือแค่ 99 คูปองเท่านั้นนะ แต่ว่ามันจำกัดแค่ 2 ชิ้นนะ ระยะเวลาของกิจกรรมก็อยู่แค่วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 วันเท่านั้นนะครับ วิธีการซื้อนะก็ไปที่ร้านค้าแล้วก็เลือกอันที่กิจกรรมข้างล่างนะ ตาอัญเชิญฮีโร่สุดคูลนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะ
Okay.
นี่นะ พี่ก็มีอยู่แล้วนะ พี่มีครบทุกตัวแล้วนะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่มีนะ แล้วก็คิดที่อยากจะซื้อริงเงี้ยเอามาเล่นเงี้ยฮีโร่ที่โกงๆนะคาเฟนี่แบบเนี้ยที่ยังไม่มีนะ ก็มาซื้อได้นะ 99 คูปองเท่านั้นนะ แต่มันจำกัดอยู่ที่ 2 ชิ้นนะ ให้เลือกซื้อนะครับ อย่าลืมว่ากิจกรรมนี้มันมีระยะเวลาที่จำกัด 4 วันเท่านั้นนะ วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 นะครับเรื่องกิจกรรมพี่ก็มาแจ้งแค่นี้ก่อนนะในคลิปวิดีโอนี้
Okay.
ต่อไปนี้พี่ก็จะมาแจก item code น้องๆนะ ไปกันที่ item code ที่ 1 ก่อนเลย น้องๆก็ไปที่กล่องกิจกรรมนะ แล้วก็เข้าไปที่ประกาศเกม แล้วก็ไปที่แลก item code คลิกเลย แล้วก็ใส่ item code ตามพี่เลยนะ ตามนี้เลยนะ น้องๆ คนไหนที่ใส่ไม่ทันก็กด stop หยุดดูได้นะ นี่แลก item code สำเร็จแล้ว แล้วเราก็จะออกไปรับกันนะว่าเราจะได้อะไรนะ item code แรกนี้ ไปที่กล่องข้อความนะ แล้วก็ระบบ แล้วก็ไปคลิกดูนะ หินเลื่อนขั้นนาคอส item code แรกเป็นหินเลื่อนขั้นนาคอสนะ เราไปที่ item code ชิ้นที่ 2 เลยดีกว่า
Okay.
ก็เข้าไปที่หน้าเดิมนะแลก item code นะน้องๆ แล้วก็ไปตรงที่แลก item code ที่นี่เนี่ยคลิกเข้าไปแล้วน้องๆก็ใส่ item code ตามพี่ไปเลยนะ item code นี้นะ นี่ใส่ไปนะ เดี๋ยวพี่ก็จะก๊อปลิงก์แล้วก็จะไปแปะไว้ข้างล่างคอมเมนต์ด้วยนะ item code ทั้งหมดเนี่ยวันนี้ที่เราใส่กันเนี่ยน้องๆจะได้ไม่ต้องมานั่งหยุดนั่งพิมพ์ให้เสียเวลาเนาะเราก็ก๊อปไปวางนะ
Okay.
บางทีมันก็อาจจะก๊อปไม่ติดนะ
Nope.
นี่หินเลื่อนขั้นนาคอสอีกแล้วว่ะแต่มันคนละโค้ดกันนะ ใส่ได้นะน้องๆลองไปใส่กันดูนะ ใส่ได้ทุกคนนะครับ ไปกันที่ item code ชิ้นต่อไปดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา ไปเข้าไปที่หน้าเดิมของเรานะ แล้วก็คลิกเข้าไปเนี่ยคลิกเข้าไปตรงเนี้ยแลก item code ที่นี่ แล้วก็น้องๆก็ใส่ตามนี้นะ ตามโค้ดนี้นะ นี่แล้วก็กดยืนยัน ยืนยันสิ ติดแล้วแลก item code สำเร็จเห็นไหม เราก็ไปดูนะว่า item code เนี่ยมันเป็นอะไรก็เข้าไปที่กล่องข้อความเหมือนเดิมระบบ แล้วก็ item code ชิ้นนี้มันเป็นคัมภีร์ทั่วไปนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาแค่ 3 โค้ดก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะ เดี๋ยวเอาไว้กิจกรรมหน้ามีอะไรอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวพี่ก็จะมาแจ้งให้ทราบ แล้วก็จะมี item code อะไรมาแจกอีกน้องๆก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เราไปดูผลประกอบการที่เราแลกมาวันนี้ก่อนดีกว่าว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะ
Okay.
ก็กดเข้าไปที่คลังเลยเข้าไปดูนะ โอ้โห พี่มีคัมภีร์ 1,427 ชิ้นเลยว่ะ แล้วก็มาดูนะ หินเลื่อนขั้นนาคอนะ เมื่อกี้เราแลกได้มา 2 ชิ้นนะ เดี๋ยวพี่ก็จะเข้าไปเลื่อนขั้นเลยไอ้นาคอสเนี่ย เข้าไปที่ฮีโร่ แล้วก็นาคอสจิ้มเข้าไป โอ้โห ของพี่อยู่ที่เลเวล 2 แล้วนะ นาคอสไซเบอร์คอลกดเลื่อนขั้นเลย
Nope.
เม็ดแรกได้บวก50ว่ะโอ้โหเม็ดที่2บวก10เม็ดที่3บวก10สรุปบวกไป70นะครับน้องๆของน้องๆไปถึงขั้นไหนกันบ้างแล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าขาดอีกเท่าไหร่เผื่อพี่จะหาหินมาให้อีโวกันอีกนะครับจะได้เลื่อนขั้นไปพร้อมๆกันจนถึงเลเวล5เลยนะครับน้องๆมีน้องๆคนไหนที่เลื่อนขั้นไปถึงเลเวล5บ้างหรือครับพี่อยากรู้จริงๆเลยว่าใช้กี่เม็ดเนี่ยมันจะถึงเลเวล5นะบอกเป็นประมาณก็ได้นะคอมเมนต์บอกพี่หน่อยพี่จะได้หามาให้ใส่กันถูกนะว่าเราจะต้องใส่กันอีกกี่โค้ดถึงจะเลเวล5เผลอๆนี้ใส่กันจนตาลายแน่ๆเลยน้องๆ ก็สำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็มีแค่นี้มาแจ้งกิจกรรมนะแล้วก็มาแจกไอเทมโค้ดกันเหมือนเดิมนะน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูคลิปวิดีโอเก่าๆของพี่นะทั้งแจกไอเทมโค้ดแล้วก็สอนเล่นฮีโร่นะก็ไปดูไปติดตามกันได้นะกด Subscribe ไว้นะกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนนะเพราะว่าบางทีนะเวลามีกิจกรรมดีๆเข้ามานะน้องๆจะได้ไม่พลาดกิจกรรมกันนะส่วนสำหรับสายฟรีนะก็รอไอเทมโค้ดจากพี่ได้เรื่อยๆเลยนะมันยังเหลืออีกหลายโค้ดนะพี่กำลังรวบรวมแล้วก็หามาให้นะพี่ว่าพี่จะทำสักวิดีโอหนึ่งอะ แบบว่ารวมโค้ดเก่าโค้ดใหม่ที่มันยังใช้ได้อยู่อะเอามาให้น้องๆคนที่ยังไม่เคยใส่อะนะจะได้ใส่กันได้ทุกคนครบทุกคนนะครับ
Okay.
น้องๆว่าดีไหมอะครับถ้าดีก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายที่สุดนี้พี่ก็ฝากน้องๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับมีอะไรจะติเตียนก็บอกพี่ได้นะครับคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเพราะว่าพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ